เมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุ อันไม่คาดคิดนะครับนะ มีคนเสื้อแดงที่อ้างนะครับ เกิดเหตุไม่คาดคิดครับที่เวทีปราศรัยนายกอบจ.จังหวัดมหาสารคามนะครับนะที่ไม่คาดคิด มีนะครับ มีอีป้าตัวหนึ่งนะครับ อ้างตัวว่าเป็นคนเสื้อแดงครับนะว่ามีผลกระทบบ้านแตกสลายขาดนะครับ ตั้งแต่ปี 52 นะครับ จากไปเป็นคนเสื้อแดงครับ ผมไม่เข้าใจครับ เฟี้ยงขวดน้ำครับ ขึ้นเวทีปราศรัยครับ แต่ไม่โดนใครหรอกครับนะท่านทักษิณท่านบอกว่า โอ้โดนลอบฆ่ามา4 ครั้งแล้วครับ <laughs> เก็บไม่สะเทือนหรอกครับ โดนลอบฆ่ามา4 ครั้งแล้วนะครับนะนี่แหละครับ คนดังขึ้นเวทีจะเป็นอย่างนี้ครับทำได้โดนยิงใบหูเลยครับท่านผู้ชมถูกใบหูเลยนะคนดังจะอย่างนี้แหละครับ พวกที่มันอิจฉาริษยาครับนะพวกอิจฉาริษยาเนี่ยมันจะกระอักเลือดครับกระอักเลือดตายครับท่านผู้ชมเห็นไหมการแสดงออกของมัน คือยอมรับไม่ได้ครับ ไปเวทีไหนก็มีแต่คน 40,000 50,000ก็ไปร่วมชุมนะเห็นหรือยังครับ ท่านให้อภัย ท่านไม่ติดใจหรอกครับนะต้องเข้าใจนะครับนะว่า ถ้าคนเสื้อแดงจริงครับ ต้องมีสตินะครับ ต้องมีนะครับ ต้องไม่เกิดเหตุแบบนั้นครับ ต้องมีสติครับ คุณจะขายของได้ไม่ได้ อย่าลืมว่าการเป็นเสื้อแดง ไม่มีใครไปเอาปืนจี้หัวให้คุณไปเป็นนะอีป้า อีควาย <laughs> นะใครเอาปืนจี้หัวคุณไปเป็นครับนะไปด้วยจิตวิญญาณรักประชาธิปไตยรักความเป็นธรรมครับไม่มีใครจ้างไปครับ อุดมการณ์ไงครับนะอุดมการณ์ไม่มีใครบังคับใครไปครับนะเราไปเราได้อะไรล่ะครับนะสิ่งที่เราได้ก็คือนโยบายรัฐบาลไงครับนะนโยบายรัฐบาล 30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ บิดามึงใช้ไหมอีป้า <laughs> นะบิดามึงใช้ไหมลูกหลานมึงใช้ไหมกูถามหน่อย นะ30 บาทรักษาทุกโรคอย่างนี้ครับ กองทุนหมู่บ้านอย่างนี้มึงเคยไปยืมไหมเงินกองทุนหมู่บ้าน มันเป็นนโยบายครับท่านผู้ชม นะ แต่ไปโทษทักษิณบอกว่าโอ้โหครับ นานๆทีมาครั้งครับ นะทำไมเขาจะต้องนะครับจะให้ท่านมาเยี่ยมมึงทุกวัน
Is a dangerous group
ท่านเป็นคนว่างงานเหรอ
that freaks that we're dealing with now.
ครับ นะ มันไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นก็คือนะครับ มึงอย่ามาอ้างว่าเป็นคนเสื้อแดงมันทำให้พี่น้อง ชาวเสื้อแดงครับเสียหายครับ นะ คนเสื้อแดงต้องปกป้องครับ นะประชาธิปไตย เขาไปเพื่อนะครับ เรียกร้องความเป็นธรรมเพื่อปกป้องประชาธิปไตย นะที่รัฐบาลแพ้เลือกตั้งรัฐบาลในวิกฤต ปล้นไปครับปล้นตำแหน่งนายกไปทั้งที่แพ้เลือกตั้ง นั่นคือเป็นเหตุนะครับ บทบาทของคนเสื้อแดง นะที่เขาเห็นความไม่เป็นธรรม เขาต้องไปปกป้องรัฐบาลครับ ที่สร้างผลงานที่ทำประโยชน์ให้พวกเขา นั่นคือนะครับ ความต้องการของคนเสื้อแดง มันไม่เกี่ยวครับกับว่าคุณจะขายของได้หรือไม่ได้เป็นแดงเป็นไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวข้องเลย แล้วคนอื่นเขาทำไมไม่เดือดร้อนอีป้าไอ้ควาย ทำไมเดือดร้อนมึงคนเดียวเหรอ ผมไม่เข้าใจครับ เกิดกับใครก็ไม่ดีครับสิ่งนี้อันไม่คาดคิดผมอยากให้เจ้าหน้าที่นะครับฝากครับต้องสแกนครับ นะ คนเข้าไปครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับฝ่ายไหนผมก็ไม่เห็นด้วยครับแบบนี้นะ ความรุนแรงมันจะตามมานะครับ นะ เพราะว่าคนรักก็มีคนชอบก็คนไม่ชอบก็มีครับ แต่ผมเชื่อนะว่าคนไม่ชอบนะครับตระกูลชินวัตรคือคนโง่ครับถ้าทางการเมืองนะ ถือว่าพวกควายพวกโง่เท่านั้นนะครับที่ไม่ชอบนะ พวกบิดาไม่สั่งสอนเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าเขาทำประโยชน์ให้กับพวกคุณขนาดนี้ คุณยังปฏิเสธเลยครับ จะเอายังไงล่ะครับท่านผู้ชม นะแต่ไปชอบไอ้คนที่ไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติก็ควายเท่านั้นแหละครับไม่ใช่คนครับ นะ ท่านทักษิณท่านบอกว่านะครับ ตั้งองค์กรเฮี้ยๆครับควายขึ้นมาครับมาตรวจสอบท่านมันก็ผิดนี่ครับ นะ โกงพ่อมึงเหรอครับ <laughs> โอ้โหท่านเอาคำพูดผมไปพูดเลยนะเนี่ย ผมต้องวางบิลแล้วครับถ้าอย่างนี้นะ ผมต้องวางบิลท่านเลยนะผมจดลิขสิทธิ์แล้วคำพูดนะครับ ไอ้แก้วสรรไอ้ควายมึงฟังไว้ นะ ตั้งองค์กรนะครับ นะจันไลขึ้นมาครับมาตรวจสอบท่าน นะแล้วก็ยึดทรัพย์ปล้นทรัพย์ หลังรัฐประหารไอ้สนธิบุญยกลินนะครับ นะ แล้วมาใส่แล้วท่านบอกว่าโกงพ่อมึงสิครับไอ้แก้วสรรโกงพ่อมึงสิ ไม่ใช่บิดาแล้วพ่อมึงสิ นะ ท่านทักษิณโกงเงินพ่อมึงเหรอไอ้แก้วสรรไอ้ควายพวกคตส.
Dangerous groups
นะทั้งหมดแหละ
that we're dealing with now.
ครับ ไอ้งามแย้มยิ้มไอ้จากกอแสงเรืองไอ้ บรรเจิดเสงคะแนติอีกจะหญิงจรุวรรณครับ นะโกงเงินพ่อมึงเหรอ <laughs> นะ ไอ้แก้วสรร โกงเงินโคตรพ่อมึงเหรอ นะ ศาลเตี้ยครับ องค์กรเถื่อน ไม่ได้มาตามนะครับวิถีทางการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ นะ เหมือนกับโจรมาปล้นบ้านผมเนี่ยครับท่านผู้ชม ปล้นเสร็จนะครับมันก็ยัดข้อหาผม กล่าวหาว่าที่บ้านผมได้มาโดยนะครับโดยโกงมาครับ นะมันลักษณะนั้นครับมันเป็นธรรมไหมล่ะครับ นะ มันเป็นธรรมไหม 46,000 ล้านนะครับ ท่านบอกว่าท่านรวยมาก่อนไง นะ ท่านทำธุรกิจรวยมาก่อน 60,000 ล้านครับ ก่อนที่จะเข้าการเมือง ก่อนที่จะมาร่วมกับพรรค นะครับ พรรคพลังธรรมครับจำลองศรีเมืองเชิญมาครับ ชัยวัฒน์สิงห์สุวงศ์นะครับ นะเชิญมา พรรคจำลองศรีเมืองครับ พันเอกวินัยสมพงศ์ครับขณะนั้น พรรค นะครับ พลังธรรม ประสงค์สุนชิริ <laughs> ตัวนี้แหละครับ ตัวแค้นฝังหุ่นครับ นะ เชิญท่านมาร่วมครับท่านผู้ชม มาร่วมเพื่อที่จะหวังผลนั่นแหละครับว่าโอ้ ทักษิณรวย <laughs> สบายแล้วพรรคกู นะแต่ท่านทักษิณไม่โง่ไงครับ นะ แล้วก็นะครับ ไปปลดจำลองนี่ไปปลดนะครับ ปลดประสงค์สุนชิรีออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ มันเลยเป็นเหตุเลยครับ ตั้งทักษิณไปแทน นี่ครับ มันไม่ได้นะครับ เป็นความเสียหายของประเทศนะครับ ที่ท่านทักษิณทำอะไรเนี่ย เพียงแต่ว่ามันเสียผลประโยชน์ครับ เสียหน้า เสียหมา <laughs> ไอ้แนวหน้าไอ้สงหน้าแหลมฟันดำนะครับ เห็นหรือยังครับ ให้ท่านทักษิณไปเป็น ท่านผิดอะไรล่ะครับ ท่านไม่ได้เอาปืนไปจี้นะ ไอ้ประสงค์สุนทรี ไอ้เรือตรีประสงค์สุนทรี มึงออกไปเว้ย กูจะมานั่งแทนตำแหน่ง ไม่เหมือนกับประยุทธ์นะ ต่างกันนะ อย่างไอ้ประยุทธ์นะครับ ไอ้หน้าตัวเมีย นายพลผ้าถุงคนนี้ครับ อันนั้นปืนจี้นะครับ ยิ่งลักษณ์เลยนะ นายมึงออกไป เดี๋ยวกูจะมาเป็นแทน
Groups that we're dealing
มันต่างกันนะครับท่านผู้ชม นะ มันต่างกัน ประสงค์ก็โกรธแค้นไงครับ นะ โกรธแค้น หลังจากนั้นนะครับ รัฐประหารเสร็จ เห็นหรือยัง ก็นะครับ ตั้งไอ้ประสงค์หน้าแหลมฟันดำมาเป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญครับ เห็นยัง ตั้งประธานศาลมาเป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญปี 50 นี่ครับ มันถึงบอกว่านั่งไปดูท่านทักษิณไปอย่างที่ท่านพูดนั่นแหละครับ นะ เขียนไปแล้วก็ดูหน้าท่านทักษิณไป กูจะเอายังไงวะ กูลงเลือกตั้งก็แพ้มันครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศกูก็แพ้มันอีก <laughs> กูจะเอายังไงครับ เห็นหรือยังครับ นะ การเมืองมันเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้อง นะ เห็นหรือยัง ท่านทักษิณจัดหนักเลยครับ นะ จัดหนัก